ครับ ไม่รู้นี่แต่งหน้าเป็นผีหรือนอนน้อยกันนะครับตาดำกันหมดเลย นอนน้อย กลับไปนอนไหมกลับไปนอนไหม ชอบร้านแบบนี้มากนะครับ อยากนั่งชิวๆนั่งฟังเพลงแล้วเราจะเล่นเพลงช้าๆเยอะๆดีไหมหรืออยากจะสนุกสนานไปด้วยกันเอาไงดีฮะ เอาไงดีฮะ แล้วแต่ผม แล้วแต่เรากลับบ้านเลยกันนะ โอเค แล้วเป็นเพลงแล้วกันนะเพลงต่อไปเรามาสนุกด้วยกันนะครับผมเตรียมตัว มือคีย์บอร์ดพร้อม มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ มันคงเป็นความเดี๋ยวครับ พี่สแตมบอกให้คนที่ยืนนั่งหน่อยได้ไหมคะคนข้างหลังมองไม่เห็นขอบคุณค่ะ โอเค ผมพูดผ่านไปแล้วนะครับก็ ตรงไหนยืนนี่คนข้างๆไม่มี อันนี้หนูแต่งเป็นผีหรือนอนน้อยฮะ หนูพูดให้พี่หน่อยลูก พี่ รับผิดชอบนะพูดหน่อยนะ
ขอโทษนะคะ ลูกค้าที่ยืนทุกท่านนะคะ กรุณานั่งลงให้คนที่นั่งมองเห็นด้วยนะคะฮะ แล้วก็ คนที่ยืนขวางทางนะคะ กรุณาหลีกทางให้เด็กเสิร์ฟทำงานนิดนึง เด็กเสิร์ฟเดินไม่ได้เลยค่ะ
ขอบคุณน้องอ้อนะครับแหมเราเห็นป้ายชื่ออยู่ครับ เราต้องนั่งดูแล้วเราคง วงเหมือนเดิมนะครับถ้าเรารู้สึกว่าเพลงสนุกมากไปหยุดเพลงทันทีนะครับเดี๋ยวคนลุกนะครับ เราต้องเล่นกันเบาๆนะครับ มันคงเป็นความรักที่ทำให้โอ๊ยสนุกไปสนุกไปคนเริ่มเฮแล้วไม่เอาละ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้นั่งอยู่ก็สนุกได้ครับผม มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่ยอมหยุดเสียที แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส และแม้ว่าฉันต้องพลาดไปกี่สักทีแต่ว่าความรัก ก็ยังคอยฉันทำแบบนี้ร้องด้วยกันที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรักบอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พอ หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน มันคงเป็นความรักที่เปลี่ยนคำว่าชีวิตให้ฟังดูมีความหมาย มันคงเป็นความรักที่ทำให้การรอคอยเป็นเรื่องง่ายได้ แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมายแต่ว่าการรอคอยนี่ก็คุ้มเพราะมีพระคุณเป็นจุดหมายร้องด้วยกันและจะให้เธอจนกว่า บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อมหากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน ขอเสียงวัยรุ่น Love to Bar หน่อยเร็ว ตีมือ ในวันที่เธอนั้นไม่มีใคร ในวันที่โลกได้ทิ้งเธอไป ในวันนี้คุณทุกคน ร้องด้วยกันในท่อนต่อจากนี้ร้องว่าจะให้เธอ ยอดเยี่ยม เธอนั้นจะยอมเธอคือความ ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อมหากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉันหยุดหัวใจ เธอรอให้ฉันหันหลังเดินลับหายไป ได้ยินไหม คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน ขอบคุณมากครับ มันคงเป็นความรัก มันคงเป็นความรัก โอเคเรานั่งอยู่ก็สนุกได้ตรงนี้ยืนได้ใช่ไหมครับตรงนี้โอเคนะ ยืนได้โอเค